<sighs> โง่ดักดานจริงๆเลยอ่ะ เบน นายเขียนแบบนี้แล้วเมื่อไหร่นายจะเขียนผ่านมันไปได้อ่ะ
เออแล้วกูต้องทำไงวะโจ๊กกูถึงจะข้ามผ่านมันไปได้อะ
เราว่านะนายหันหัวไปทางนี้แล้วมันเข็นข้ามไปยากอ่ะ นายก็ลองหันหัวไปฝั่งนู้นสิเผื่อมันจะเข็นได้ง่ายนะ
เออว่ะ มึงนี่ฉลาดจริงเลยว่ะโจ๊ก
จริงๆเราไม่ได้ฉลาดหรอกเบนน่าจะโง่อะ <laughs> มาช่วยกันไหม
วิธีของมึงใช้ไม่ได้ผลว่ะโจ๊ก
เออว่ะแล้วเราต้องทำไงวะเบน
ปิ้งปอง กูคิดออกละ ในฐานะที่กูฉลาดกว่ามึง ท่อนไม้นี่มันก็ดูยาวเหมือนกันนะ เราก็แค่ตัดมันออกมาครึ่งนึงแล้วเอาเชือกเนี่ยมาผูกกับมอไซค์แล้วเอาท่อนไม้ครึ่งนึงเมื่อกี้ที่เราตัดออกอะเอามาแล้วก็เสียบที่เชือกแล้วเราก็ยกรถข้ามไปก็แค่นั้นเอง
เออว่ะเบนโหผ่านมาตั้งหลาย EP แล้วอะแต่เบนก็ยังฉลาดเหมือนเดิมเลยเนาะ
ยอมรับยอมรับไม่เถียงสักคำ
งั้นเรามาช่วยกันเถอะ
<laughs> มา
เออ แล้วเลื่อยล่ะ
เออว่ะ โอเค เลื่อยวิเศษปึ้ง
โอ้ โหเบนฉลาดไม่พอยังเก่งด้วยอ่ะ
<laughs> ยอมรับยอมรับไม่เถียงสักคำ มา เห็นไหมเพียงแค่นี้เราก็ข้ามมันมาได้แล้วโจ๊ก
เบนดูสิ เออ มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีว่ะเบนรถเรายังติดท่อนไม้ข้างหลังนี่อยู่เลยอ่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยไอ้สองตัวนี่ทำไมมันโง่ดักดานขนาดนี้เนี่ย นี่มันจะไปยากอะไรวะพวกมึงก็เอาท่อนไม้ท่อนหน้าเนี่ยยกข้ามมาอีกทีสิ ไป
ไป
เฮ้ยเห็นไหมแค่นี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ย
สุดยอดเลยว่ะเมย์สุดยอดกวยเต็ด
ใช่ใช่เธอนี่ฉลาดสุดๆเลยอ่ะ
เออนี่ มึงมาเข้าแก๊งกับพวกกูไหมล่ะเดี๋ยวพวกกูให้มึงเป็นหัวหน้าแก๊งเลย
ไม่อ่ะกูไม่อยากอยู่แก๊งกับคนโง่ๆแบบพวกมึง ไปละ